คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เป็นการฝึกภาคสนามของน้องๆนักศึกษาวิชาทหารนะคะซึ่ง We Are Soldier ของเราก็ได้เก็บภาพบรรยากาศการฝึกที่สนุกๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ดำเนินการฝึกภาคสนามนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ชั้นปีที่ สาม มีจำนวนยอด สองร้อยเจ็ดสิบสอง นายค่ะณสวนสาธารณะหนองช้างคดตำบลแม่กรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย โดยได้มีการจัดการทดสอบยิงปืนด้วยกระสุนจริงการฝึกการใช้แผนที่และเข็มทิศการฝึกหมู่ปืนเล็กในการเข้าตีตั้งรับและถอนตัวการฝึกการดำรงชีพในป่าการอบรมในหัวข้อการเข้ารับราชการเป็นทหารอาสาและการฝึกบุคคลทำการรบในเวลากลางคืนค่ะ โดยมีครูผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารร่วมกับครูฝึกทหารหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ดกำกับดูแลให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพและปลอดภัยนะคะ ทางนี้โรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราชค่ะก็ได้มีการจัดทีมเวชกรรมป้องกันดำเนินการอบรมให้ความรู้ในเรื่องของการเฝ้าระวังการบาดเจ็บจากความร้อนและโรคติดต่อในพื้นที่การฝึก การตรวจสุขาภิบาลการพ่นหมอกควันและกำจัดแมลงให้แก่นักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ที่เข้ารับการฝึกภาคสนามประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วย